โอ้โหอันนี้อวบมากเลย ชัดๆ เจอผักกูดเขาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือผักเลยเราไม่ไม่รีรอละนี่ชัดเจนดีค่ะ ขึ้นเดี่ยวๆ เดี่ยวๆเลยแล้วก็หักแบบนี้เลย ตอนนี้ ถอนหญ้า ออกจากแปลงหอมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาเก็บผัก ป่าชนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะแบบว่าไม่ต้องเข้าป่าเลย เป็นเซมไมนะคะ อันนี้เป็นผักป่าเซมไม นี่อันนี้อันนี้มันโตแล้วก็อันนี้ไม่เอานะที่มันเป็นใบ ที่มันเป็นก้อนๆกลมๆแบบนี้แล้วก็ใบแบบหยาบๆอะค่ะ แบบนี้เรียกตัวผู้มันมีไข่เราก็จะไม่เอานะคะ แต่หักทำไมไม่เอาแล้วหักทำไมวะ เอาหักดูนะคะนี่นี่ค่ะ เราจะเอาอันนี้นะคะ เอาอันนี้มันจะมีขนๆแบบนี้ มีขนๆแบบนี้เหลืองๆแบบนี้นะคะ มีขนๆอย่างนี้เลยนะ มันไม่ใช่ผักกูดนะเพื่อนผักกูดมันจะไม่มีขนนะ และต้นมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ นะต้นสีแดงๆ ก็หักไปเลย อันนี้เขาจะเอาไป ไปไปตากก่อนนะคะสำหรับที่บ้านก็คือไปตากก่อน ไม่รู้ว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่า แต่ก็ที่บ้านนี้ก็คือ ทำแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนเขาก็ขายเซมไมตากแห้งอะนะ ขายผักป่า อันนี้ผู้ชายทิ้งไป นี่ค่ะ ก็ไปไปตากแห้งก่อน ตากแห้งกันก็ วิธีทำทุกปีนะคะ ก็คือไปลอกอันนี้ออก ลอกสีเหลืองออก แล้วก็ เอ่อไปลวกนะคะ ลวกล้างทำความสะอาด แล้วก็ลวก ลวกประมาณสิบวิอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตากจนแห้ง ตากระหว่างตากเราก็จะ นวดด้วยค่ะ นวดให้เขานิ่มนะ ไม่งั้นเขาจะแข็งๆเนาะ แล้วเวลาเขาแห้งเสร็จแล้วแล้วก็เก็บไว้กินได้เป็นปีอะไรเงี้ยในช่วงฤดูหนาวเนาะ รสชาติก็กรุบๆนะคะ รสชาติจะจืด กรุบๆแต่ว่าอร่อยนะคะอ่า ไปผัดใส่เต้าหู้ ผัดใส่หน่อไม้อะไรอย่างนี้นะ ตามสไตล์อาหารญี่ปุ่นนะเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงญี่ปุ่นก็อร่อยดีค่ะ การว่าอร่อยดีนะ ราคาแพงด้วยนะคะ ใน ซูเปอร์ในอะไรแบบเนี้ยเออราคาแพง ร้อยกรัมสองพันเยนอะไรอย่างเงี้ยนะอืมการเคยไปเห็นในร้านนะ การก็เคยขาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้พวก อะไรแบบนี้เหมือนเขาจะขายออนไลน์ยาก เพราะว่า มันจะมีคนแบบว่าทำ อะไรอะเก็บผิดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อน เก็บผิดนะนะ บางคนก็อาจจะรู้รู้ไม่เยอะอะไรเงี้ย เพราะว่าเว็บออนไลน์เราก็ ยังไงอะ มันแบบใครก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะเออเป็นคนทั่วไปอะนะ ขายนะ นี่ค่ะ เขาก็เลยห้ามขายเดี๋ยวนี้การก็เลยไม่ค่อยได้ทำอีกนะคะ นี่ค่ะไม่ค่อยได้ทำอีก แต่ว่าก็เก็บไป ไว้ทุกปีนะ ไว้กินเองอะนะ กรุบๆอร่อยดีค่ะ เก็บเซมไมนะคะ แบบเล็กๆนี้ก็เอาเขาจะเอาแต่ตรงที่มันอ่อนๆนะ เอาแต่ตรงที่มันอ่อนๆนะคะอันนี้ยาวประมาณนี้ก็หักตรง นี่ไหนนี่เซมไม อันนี้คือตัวผู้ทั้งหมดเลยอ่ะ ตัวผู้อย่างนี้เห็นมาขนมันจะน่ากลัวนะ ไม่น่ากินเอาเลยซะเลยนะอันนี้ตัวผู้หมดเลยทั้งพุ่มนะคะ ปีนี้ก็รู้สึกว่าตัวผู้จะเยอะมากเลยค่ะ ตัวผู้จะเยอะมาก นี่นะคะไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือเปล่านะนี่ก็ตัวผู้ อย่างนี้ผู้หมดเลย มีตัวเมียที่มันเพิ่งออกมาเนี่ยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอก ราสเบอร์รี่ป่านะคะเพื่อนต้นเหมือนราสเบอร์รี่ป่าเลยเนี่ย นี่ค่ะ เดือนพฤษภาเราก็ได้เก็บแล้วค่ะ การน่าจะเป็นราสเบอร์รี่ป่า มีอยู่ทั่วไปนะคะเพื่อนแถวนี้ คนญี่ปุ่นเขาก็แถวนี้ก็ไม่ค่อยกินหรอกค่ะ หักก็สนุกดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะหักยากหน่อยวาราบิมันจะหักง่ายกว่าเพราะว่ามันขึ้นแบบเป็นต้นเดียวอ่ะ อันนี้มันเป็นพุ่มๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ด้วยอ้าวหัก นี่อวบอยู่อวบอยู่ อวบอยู่ค่ะถือว่าอวบอยู่ โอ้โหต้นนี้มีพิษนั่นเพื่อนต้นลายๆเนี่ยลุงไปดู ในอินเทอร์เน็ตแล้วมันเหมือนต้นอีลอกแต่มันมีพิษ อันนี้คือต้นโยโมกินะ คือต้นคือหญ้าโยโมกิจะเรียกต้นนะเนาะติดว่าเรียกต้นต้น โยโมกิค่ะ อันนี้คือฟูกินะคะฟูกิพอเป็นใบก็อย่างนี้เลย ต้นนี้สวยจังแดงๆเพื่อน แต่หน้าตาเหมือนมีพิษนะแดงๆแบบเนี้ย นี่ค่ะเก็บไปเลย อันนี้ได้หมด ยกเว้นสองอันบนนี้ยาวๆนี่คือตัวผู้ไม่เอา อันนี้ตัวเมียนะคะแต่ว่าโตแล้ว นี่เพิ่งออกมา แต่ว่าซ่อนอยู่นี่ซ่อนอยู่ โอ้ยแต่มันเป็นตัวผู้ตัวผู้เนาะนี่ ไข่ๆแบบนี้ตัวผู้ ดูไม่ยากค่ะ ผักติ้วฝรั่งนะ เนี่ยผักติ้วฝรั่ง แต่ว่าจะกินตอนที่มันออกช่อดอกอะกินช่อดอก ผัก คังโซ ผักดอกไม้จีนนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นดอกเนาะ รู้สึกว่าการจะไม่ค่อยถูกกับผักนี้นะ ลองกินสองรอบแล้วอร่อย แต่ว่า ไม่รู้กินเยอะไปหรือเปล่านะ มีอาการ นิดหน่อยนะคะ เวียนหัวอะไรเงี้ย ก็เวลากินผักป่าก็ต้องแบบว่า ดูด้วยนะคะ ว่าเรากินอะไรแล้วแบบเกิดความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เออว่ามันจะเขาเรียกอะไร บ้านเราเขาเรียกอะไร แสลงเหรอ โอ้เจอผักกูดด้วย กูดตรงนี้ด้วย เย้ เจอผักกูด ดีใจจัง ดีใจมากเลยเจอผักกูดตรงเนี้ย เย้ เจอผักกูดนะคะเพื่อน นี่คือผักกูดของแท้นะ ผักกูดของแท้ นี่ผักกูดเลย ภาษาญี่ปุ่นโกโกมินะคะ ผักกูดอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ อาจไม่มีไม่มีขนนะการว่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่เรียกมีขนเนาะ ก็คนญี่ปุ่นจะกินตอนเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าบ้านเราจะกินใบใหญ่ๆแบบนี้ เอาไปยำ เอาไป ต้มแกงส้มแกงอะไรก็แล้วแต่เนาะ นี่บ้านเรากินประมาณนี้จะที่เห็นตามตลาดนะ แต่อยู่ที่ไทยกันไม่เคยกินกันเพิ่งมากินที่นี่ รสชาติอร่อยนะ แต่ก็กินเยอะก็ไม่ควรกินเยอะเพราะว่าเขามีสารออกซาลิกนะ คล้ายๆว่า เหมือนเหมือนใบชะพลูอ่ะเออถ้ากินมากมันจะสะสมนะคะ อืม แต่ว่าที่นี่ก็ฤดูกาลปีละหนึ่งครั้งก็คงไม่ได้กินเยอะนะแต่บ้านเรามันจะมีตลอดใช่ไหมตลอดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เคยเห็นในตลาด นี่ก็คือผักกูดนะคะ โอ้โห ดีใจจังเจอผักกูดใน ข้างสวน ข้างสวนผักเนี่ย ในป่าข้างสวนเนี่ย ในบ้านเนี่ยนะเออเขาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือผักเซมไมผักเซมไมก็คือจะมีเนี่ยค่ะ มี มีมึกมีใหญ่ๆแดงๆเนี่ยต้นเขาจะแดงๆแบบนี้ค่ะ นี่คือเซมไมค่ะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งวาราบินะคะ อันนี้เป็นพวกตระกูลเฟิร์นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างกัน จะมีรสชาติไม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ต้องไป อันนี้ต้องไปตากแห้งก่อนค่ะ เห็นไหมใบ แต่นี่สามารถกินลวกจิ้มลวกทำอาหารได้เลยนะคะ แต่ว่าดิบไม่ไม่ไม่น่าจะกินได้หรือเปล่านะ ไม่เคยได้ยิน โอ้ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี เฮ้ ไปเลยเราไม่ไม่รีรอละ เราไม่รอช้าละ เก็บไปเลย เก็บไปเลยเพื่อนๆ เก็บผักกูด อันนี้ก็เอาไปเลย เอาทั้งนี่แหละ ไปยำใส่วุ้นเส้นได้นะเนี่ย ยำใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับนี้หรือเปล่าเนาะ ใบนี้เราก็ก็ไว้ก่อน เราจะเอาใบประมาณนี้นะ แล้วก็เหลือนิดหน่อย นี่โอ้โห ผักกูดล็อตแรกเจอในบ้านเราเอง อุตส่าห์ไปขับรถหาตั้งไกล นี่ค่ะ สวยๆกำลังสวยเลย กำลังสวยเลย กำลังสวยเลยจ้ะ เก็บไว้จ้ะผักกูดจ้ะ อันนี้เอาไว้ก่อน ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวอีกวันสองวันเรามาเก็บอีก แล้วเราก็เก็บเซมไมไปด้วย เซมไม คืออะเคบินะ ยอดอะเคบิกินได้ นี่รสชาติขม รสชาติขมค่ะ ลุงชอบกินอันนี้แหละ ไปต้มนะ ต้มแล้วก็กินกับนั่นแหละ น้ำปลาญี่ปุ่นอะ ซอสถั่วเหลืองอะ โชยุนี่ค่ะ น้อยเซมไมนะคะ เซมไม เซมไม ตัวเมียทั้งหมดเลย เฮ้ย เหมือนมีคนมาเก็บแล้วเนี่ย อันหนึ่ง ใครมาเก็บเร็วจัง แม่สามีเหรอ ช่วงนี้แกเจ็บขานะ จะเป็นคนไอ้เพื่อนแกที่ที่ข้างๆที่ โอ้โหอันนี้อวบมากเลย สุดยอดอะ สุดยอดของความอวบ ดู ชัดๆ เซมไมนะคะ ตรงนี้ก็มีต้นราสเบอร์รี่ป่านะเนี่ย แต่ว่าเราไม่เคยมาทางนี้เลย เพราะว่าหญ้ามันจะเยอะเวลาเดือนพฤษภาเนาะ ผักขานกก็มีนะคะ ตรงนี้ผักขานก นี่นะคะ ผักขานกเขาแยกเป็นสามกิ่งแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าต้นนี้แก่แล้ว ปกติไม่เคยมาดูเก็บตรงนี้นะคะ เคยไปแต่บนเขามันก็ยังไม่แก่ขนาดนี้นะ นี่ผักขานกก็มีค่ะ ดอกสีขาวสวยดีอะ ดอกเขามีสีดอก เขามีดอกนะ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ต้นเกาลัดที่เรามาเก็บ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น ผักทาระนะคะ หรือว่าผักหนามตรงนี้มี แต่ว่ายังไม่เคย ยังไม่พามาเก็บนะคะ ตรงนี้แหละที่ อาจจะมีเพื่อนหลายคนเข้ามาเนาะ ตอนที่เก็บตอนนี้กับคือจังอะ ค่าเครื่องบินตรงนี้แหละ ก็จะมีผักโคชิอาบุระนะ นี่เหมือนเหมือนแม่สามีมาปลูกใหม่หรือเปล่าเนี่ยเพิ่งออกยอด เหมือนกำลังแบบ ไอเนี้ยมีที่ มีที่แบบเนี้ย มีประคองแบบเนี้ย นี่ก็คือผักหนามอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะคะ นี่ การเคยเห็นที่ช่องอื่นนะ แต่ยังไม่เคยกินเลยค่ะ ไม่ใช่ผักทาระนะคะ นี่จะมีหนามแบบแหลมคม ชัดเจนมากเลย แล้วก็จะมี ใบแตกออกมาแบบเนี้ย เคยถามลุงลุงแล้วบอกว่ากินได้ มันเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันเคยเห็นช่องอื่นเขาเขาเก็บเนี่ยนะคะ แบบนี้นะ น่าจะเรียก ผักหนามเนาะ แบบคนไทยก็จะเรียกผักหนามเพราะมีหนามนะ แต่รสชาติไม่รู้เป็นยังไงนะ ยังไม่เคยกิน โอ้โห อยากลองเดี๋ยวไปถามลุงก่อน ว่าโอเคไหม มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ หนามเต็มเลย หนามใหญ่ด้วย แล้วก็จะมีนี่เนาะ มีแบบแตกออกมาจากตรงนี้ด้วย บากิค่ะ โคชิอาบุระเต็มเลย กำลังสวยๆนะคะ ก็โคชิอาบุระนะคะ วาราบิมาแล้วค่ะ นี่วาราบินะ วาราบิจะมีขนแล้ว ต้นมันจะเป็น นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบที่มันโตแล้ว มันจะเป็นโค้งๆงอๆแบบเนี้ย อันนี้คือต้นที่สูงแล้วมันจะมี มือมันจะเป็นเป็นมือแบบเนี้ยนะ นี่เลย อันนี้ก็คือวาซาบิรสขมนะ ต้องไปแช่ เบกกิ้งโซดาก่อน วาราบิเขาจะขึ้นต้นเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ วาราบินะ ไม่ได้เหมือน เซมไมที่เขาขึ้นเป็นพุ่มนะ ผักกูดก็ขึ้นเป็นพุ่มนะคะ อันนี้ต้นเดี่ยวๆค่ะ นี่คือวาราบิมีรสขมนะคะ นี่ไม่ใช่ผักกูด ไม่ใช่เซมไม ไม่ใช่ผักกูด ไม่ใช่เซมไม เป็นวาราบิแต่เป็นพืชตระกูลเฟิร์นเหมือนกันนะคะ มีรสชาติขมนะ เป็นชนิดเดียวที่ขม ถ้าเพื่อนๆไปเก็บแล้ว เฮ้ย นี่ผักกูดหรือเปล่า ลองชิมดูแล้วขม แสดงว่าเป็นผัก น่าจะเป็นวาราบิมากกว่านะ ไม่ไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ประเทศนะคะ นี่วาราบิมาแล้วค่ะ นี่วาราบิมาแล้ว นี่ ขึ้นเดี่ยวๆนะคะ เพื่อนวาราบินู่นเต็มเลย วาราบิเต็มเลยจ้ะ นี่นะ ขึ้นเดี่ยวๆแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเดี่ยวๆนะ นี่ชัดเจนดีค่ะ ขึ้นเดี่ยวๆ เดี่ยวๆเลยแล้วก็หักแบบนี้เลย มันเก็บง่ายเพราะมันอยู่อยู่คนเดียวอ่ะเออ ถ้ากินดิบมันก็ไม่ใช่กินดิบนะมันไปลวก อันนี้คือหอมป่า หอมป่าเขาก็ไม่ค่อยโตนักเพราะว่า มันเยอะนะ อันนี้เซมไม เซมไมค่ะ ยอดอะเคบิ อันนี้อันนี้เซมไมอันนี้วาราบิ เป็นดงหอมป่า แต่ว่าวันนี้จะไม่เก็บนะ จะมาเก็บแบบทีเดียว ใช่นะคะอันนี้ผักหญ้านี่กินได้ เรียกว่าอาซามินะคะ อันนี้แก่แล้วก็จะตรงปลายๆประมาณนี้นะคะ แก่แล้วก็เอา ได้นะ เอาตรงปลายๆเพราะว่าตรงโคนจะแข็งแล้ว นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างวันนี้ ก็จะมี ผัก เซมไม นี่นะคะเซมไม เซมไมค่ะ ได้เซมไมได้ผักกูดได้ผักวาราบิ แต่พอดีหอมป่าไม่ได้เก็บค่ะนี่ค่ะ วันนี้เนาะ ลืมไปว่ามียอดอะเคบิด้วยนี่ยอดอะเคบิน้อยนิดเดียว อันนี้ก็คือเซมไมที่เราเก็บได้นะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อน แล้วก็นี่แช่น้ำไว้แล้วเราก็ลอกลอกนี้ออกค่ะ ลอก ที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ออกนะคะ ออกค่ะ เซมไมก็หักส่วนที่แข็งๆออกนะคะ ก็กดดูแบบนี้นะ หักดูก็ได้เนาะ ถ้ามันอ่อนก็ถ้ามันอ่อนก็โอเคหักดูแบบนี้ ถ้ามันแข็งก็หักต่อไป หักดูอีกรอบหนึ่ง เยื่อนี่เอาออกเลยค่ะ โหอันนี้ผู้ชายนะ ผิดพลาดอันทิ้งค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ต้มน้ำเอ่อ ให้ร้อนนะ ใส่เยอะนะ เพราะเพื่อที่จะลวกเลยนะคะ ก็ใส่ลวกลงไป นี่ค่ะ นับไปเลยประมาณ เอ่อสิบวิยี่สิบวินะคะ หรือว่าให้น้ำหนึ่งเดือดนะคะ เขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีกรอบหนึ่งแล้วก็เทเลยค่ะ นี่เขาผุดผุดผุดแล้วนะคะ แล้วก็เอาเทน้ำออกเลยค่ะ แล้วก็พอดีกระด้งอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนกระด้งค่ะ ก็นี่นะคะตาก เกลี่ยๆแล้วเอาไปไปตากแดดนะคะ เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเรานวดนะคะนวด นี่ค่ะ ก็เอาไปตากนะคะ ตากไว้จนกว่าเขาจะแห้งเลยตากไปนวด
นี่ก็เป็นน้ำยำที่เราทำไว้
นี่นะคะ เผ็ดน่าดูนี่ใส่ ลงไปแล้วนะคะ แต่เหลือแค่นี้เพราะว่าแบ่งไว้ให้ลุงกินด้วยเนาะลุงไม่กินไม่กินเผ็ดนะคะ กินเผ็ดแน่นอนเพราะว่าแกไม่อ่าไม่ค่อยดีนะ คอเนาะ ก็ แบ่งไว้ให้ลุงกินครึ่งหนึ่งจ้ะก็กำลังลวกนะ ไม่ลวกลวกวุ้นเส้น หนังหมู หนังหมูหูหมูนะ ก็เอ่อ เรียกอะไรนะ หมูสับเออนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทลงเลยจ้ะเทน้ำออกแล้วก็เทลงในยำเลยจ้ะ ยำแบบ เมนูแบบคิดเอาเองนะคะนี่ น่ากินไหมยำวุ้นเส้นใส่ หมูสับใส่หนังหมูใส่ เอ่อ อะไรนะ นี่ค่ะ ใช้มือนะคะ หนึ่งกะละมัง กินคนเดียว อืม อร่อย รสชาติแบบกรุบๆ ไม่ขม ไม่ฝาด ไม่ อะไรเลย อร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือยำ ใส่ผักกูดนะคะ น่ากินไหมคะ รสสีสันจัดจ้านน่าดูเลย ก็คือผัก
トントントン。
คือวาราบิค่ะ วาราบินี่ก็ลุงกำลังจะกินตอนแรก ไม่อยากทำเท่าไหร่นะ ก็นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือการเช็คว่าตรงไหนมันแข็งมันอ่อนนะ มันแข็งก็ตัดทิ้ง กินตรงอ่อนๆ ก็จะ ก็กินดิบ เอ้ยไม่ใช่กินดิบ กินแบบตอนนี้ได้ ไม่แบบไม่ลดความขมหรือว่าไม่ใส่เบกกิ้งโซดานะ เพราะว่าลุงกินทุกปีนะคะ ก็เอาไปต้มแล้วก็นั่นแหละกินได้ค่ะ แต่ไม่ใช่กินสดๆ ไม่ใช่กินสดๆนะเพื่อน หมายถึงว่า เออ เราไม่ต้องแบบกำจัดความขมด้วยเบกกิ้งโซดาอะไรเงี้ย ก็เอาไปต้มค่ะ หั่นๆแล้วก็ไปต้มเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีกินอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็อาจจะใส่กับน้ำส้มหรือโชยุก็ได้ นี่ก็คือที่เก็บมาจากที่เราปลูกเองนะคะ ลุงจับทำผักชุบแป้งทอดเรียบร้อยนะคะ หรือเทมปุระ ภาพมืดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ผักทอด ผักทะระนามทอด ผักนามทอด แล้วก็ฟักทองนะคะ ทอด ชุบแป้งทอด คือวาราบินะคะ อันนี้มาแช่กับโชยุนะคะ นี่ค่ะ
と、あれ、ビネガーね。
อืม แล้วก็เอ่อน้ำส้มอะค่ะ น้ำส้ม น้ำส้มสายชู กับโชยุนี่ รสชาติก็ขมยังขมเหมือนเดิมค่ะ นี่เป็นผักเซมไมที่เราตากวันแรกนะคะ ก็วันนี้แดดไม่ค่อยมี มันอาจจะเหนียวนะคะ เราก็จะมาพลิก เอาไปตากไว้ข้างนอกได้ก็ก็ดีค่ะ เพราะว่ามีลมเนาะ หรือจะเปิดหน้าต่าง แต่ว่าต้องระวังลมเนาะ ให้ลมเขาแบบพัดๆหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่เจอลมนี่ก็อาจจะแบบเป็นเหนียวๆชื้นๆนะคะ ก็จับเป็นก้อนๆเนาะ แต่ถ้ามีแดดก็ตากไว้ตากแดดเลยค่ะ ตากแดดไว้เลยเนี่ยนวดแบบนี้ค่ะ จับมาเป็นกลมแบบนี้แล้วก็คลึงนวดนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะ ให้ให้น้ำมันออกเนาะ ให้น้ำข้างในในเนี้ยระเหยออกค่ะ นวดไป แล้วก็ให้เขานิ่มด้วยค่ะ มันเขาจะแข็งเวลาเขาเอ่อ ตากแดดนะ เวลาเขาแห้งอะนะ นวดค่ะ นวดนะ ก็ นวดประมาณวันละสามครั้งนะคะ ทุกวันจนกว่า เขาจะแห้งนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่อากาศค่ะ อากาศแดดแรงก็จะแห้งเร็วค่ะ อันนี้ก็คือเซมไมที่เราตากแห้งไว้ นี่ของปีที่แล้วนะคะ กินยังไม่หมด นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะมากินแล้ววันนี้ดีกว่า เพราะของใหม่กำลังจะมา ก็เอาไปแช่นะคะเพื่อนไปแช่ไว้ประมาณเป็นวันเลยนะ จนเขากว่าเขาจะคืนตัวค่ะ จะลองแช่ให้ดูนะคะเพื่อน แล้วก็ นี่นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณ นี้นะ แล้วก็ใส่น้ำเลยค่ะ แช่เลย น้ำธรรมดา แช่ไว้แบบ พรุ่งนี้เลยอ่ะ เป็นวันๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะฟื้นตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ จะประมาณไหนนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือเซมไมที่เราแช่ได้หนึ่งวัน นี่ค่ะเพื่อน มันก็อบอวบคืนสภาพเดิมนะ แล้วเราก็ไป ตัดนะ ตัดตัดนะคะ แล้วก็หรือจะไม่ตัดก็ได้ แล้วแต่เนาะ ก็ไปผัดใส่หน่อไม้นะ ผัดใส่เห็ดอะไรก็แล้วแต่นะ เห็ดหอมแห้ง ผัดใส่เต้าหู้นะ เต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้นะ นี่ค่ะ เซมไมที่เราแช่เนี่ยค่ะ นิดเดียวพองตัวได้เยอะเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่ทำกินนะคะ